วันนี้จะเริ่มต้นมหกรรมความสนุกแล้วตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นมาก
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเรามาในนามของ BEC Music ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราวง Blyss ได้โชว์ร่วมกันด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเต้นติ๊กถูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทุกคนก็จะได้เห็นสดครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ถูก
หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
ซึ่งพี่สมิธก็ไม่ยอมแพ้
ครับ
พี่สมิธติ๊กถูกด้วย
ของผม ของผมยังยังไม่ปล่อยเพลงให้ให้ก็เชียร์อยากให้รอเชียร์ติ๊กถูกของน้องๆครับ
เออ
อุ้ยไม่ต้องดูโชว์ของพี่สมิธด้วย
เอามีแบบอันเนี้ยบอกอุบไว้ก่อนว่าเป็นโชว์ที่ที่ช่องอ่ะยังไม่เคยทำเลยเป็นเป็นโชว์ที่คิดใหม่หมดเลยอยากให้ไปรอลุ้นว่าเป็นโชว์อะไรแต่ว่าไม่เคยเห็นแน่นอน
เขามาเนี่ย
แต่ชุดน้องสมิธมันยังไงคะมันร้อนหรือมันยังไง
costume ครับ costume
อากาศมันร้อน
มันฮอตค่ะ
ได้ที่นี่มันร้อนมันร้อน
พอพอกระชากนิดนึงให้แบบ
อ้าวนึกว่ามีข้างในไม่มีใส่
เออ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 
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
แต่ว่ามันเกี่ยวกับโชว์
ไม่เกี่ยวกับโชว์มันเป็นโชว์ครับจะมีแบบเครื่องดนตรีด้วย
ค่ะมันเป็นอีสานหรือเป็นอะไรแบบแนวแนว
มันเป็นอีสานฟิวชั่นมีมีอีสานแล้วก็สากล
เออ เออ
เป็นไงบ้างคะแบบว่าแฟนคลับมาเยอะมากแดดร้อนสู้ตาย
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
ก็ต้องสู้กันว่าแดดหรือว่าเราจะฮอตกว่ากันว้า
เอ
แน่
เออ
อว่าไป
ก็คือคือจะบอกว่าแบบเอ่อแฟนคลับน่ารักมากคือมาตั้งแต่เที่ยงเลยมามากันเยอะมากแล้วปีนี้ผมรู้สึกว่าเป็นปีที่พิเศษตรงที่แบบคนเยอะจริงๆอ่ะเราเราขับรถเข้ามาแล้วก็แบบตื่นเต้นอยากจะ
อยากโชว์แล้ว
ทำโชว์ให้ทุกคนได้ได้ดูจริงๆครับก็ขอบคุณมากๆที่ที่มากันเยอะขนาดนี้
ค่ะ
สมิธก็ลงสนามด้วย
ลงสนามด้วยโชว์เสร็จก็เตะบอลต่อ
สี
สีน้ำเงินครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะทีมเราพี่โป๊
สีน้ำเงิน
ผมได้กัปตันที่ที่พี่โบ๊ทเป็นกัปตันปีแรกก็ผมว่าพี่เขาเป็นกัปตันที่เก่งมากแล้วผมว่าภูมิใจที่ได้อยู่ทีมเขา
แล้วอย่างความพร้อมกัปตันเป็นยังไงบ้างหลังจากก่อนหน้านี้คือค่อนข้างหลายคนเป็นห่วง
เอ่ออย่างนัดซ้อมล่าสุดอะกัปตันก็ไม่ได้ลงเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ายังเจ็บอยู่แต่ว่าเหมือนเขาก็กัปตันเขาก็ save มาเพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะเลย
อ่า
จะได้เห็นพี่โป๊ปเล่นยาว
แต่คิดว่ากัปตันเราสามารถสู้กัปตันพี่เกดได้ไหม
ๆกัปตันบอกว่าปีนี้ต้องแชมป์นะ
อ่า
แชมป์ไปฉลองไหนต่อ
แค่ที่นี่แหละ
ผู้จัดการทีมมีอัดฉีดยังไงบ้างถ้าถ้าทีมเราจะต้องเป็นแชมป์
เอ่อยังไม่ได้คุยกันแต่คิดว่าน่าจะอัดฉีดเยอะเพราะว่าพี่โป๊ปเป็นกัปตันปีแรกแล้วถ้าได้แชมป์ด้วยมันเฮ้ยแล้วกัปตันที่ผู้จัดการทีมเป็นพี่
พี่แอนหรือพี่เจมส์
เฮ้ยพี่
อย่าพูดเลย
เออ
อ่ะแต่ว่าก็
แสดงว่ายืนยันว่าถ้าถ้าโชว์สมิธลงไปเราสามารถเห็นร่างทองเราได้เลยจาก
ได้เลยนี่ผมก็ฟิตซ้อมแบบสองสามเดือนมาเพื่อวันนี้เลยนักนักเตะทุกคนด้วยครับเพราะว่าถ้าพูดถึงนักแสดงชายในช่องอ่ะทุกคนก็รอวันนี้เหมือนกัน
โชว์นี้คือปีที่แล้วเราก็นี่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ปีแล้วเราเราทาตัวใช่ไหม
ไม่ขาดตัว
เออปีนี้เห็นแน่นอนร่างทอง
ครับนิดเดียวนิดเดียว
สาวๆเชียร์ทีมไหนคะ
เอ้ยแน่นอนก็ต้องสีน้ำเงินค่ะ
ก็ถ้าไม่มีพวกเขาก็ก็ไม่มีวันนี้ครับไม่มีงานวันนี้ด้วย แฟนคลับสำคัญกับเราอย่างไรบ้าง
ค่ะ
โห
ก็สำคัญมากๆเรียกว่าเป็นกำลังใจที่กำกำลังใจหลักเลยค่ะอย่างแรกเลยที่ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจซ้อมมาถึงขนาดนี้ค่ะเพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆถ้าไม่มีแฟนคลับก็แรงกำลังใจมันก็คงจะไม่ดีเท่านี้หรอก
ถูก
ถ้าส่วนตัวของผมผมผมกำลังทำเพลงอีสานอยู่
โอ
ซึ่งซึ่งมัน
้
ผมอะอยากอยากดันความเป็นความเป็นอีสานหมอลำแล้วก็มีพิณ ผมว่า คำว่าหมอลำกับอีสานมันมันคือ original ของไทยที่ที่คนทั่วโลกอ่ะยังไม่รู้แต่ผมว่าเหมือนผมก็ชอบแนวบลูชอบร็อกมา ฟังมาเยอะมากจนมาเจอหมอลำรู้สึกว่าอันนี้แหละคือแบบที่ ความเป็นไทยคือตรงนี้แหละผมก็เลยอยากเอาตรงนี้ครับมานำเสนอเป็นเพลงก็อยากให้รอฟังว่าเป็นเพลงอะไร
หืม โอ้ เราก็อยากเป็นความสุขให้แฟนคลับอะค่ะแบบ พวกเราวง Blyss ก็หมายความว่าแบบความสุขเราก็อยากมอบความสุขผ่านรอยยิ้มผ่านเพลงคอนเทนต์อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อนาคตเราก็จะมีเพลงปล่อยออกมาอีกเรื่อยๆด้วยค่ะใช่
เอาเป็นว่าหนู
ใช
อ๋อค่ะใช่ต้องขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยค่ะก็
่ ใช่ โอ้
พี่หลิงน่า
มี
ที่ไปเต้นเต้นกันในกองใช่ปะ
รักค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่ พี่หลิงหนีอ่ะ
แต่เขาเต้นได้แล้วนะ
อ้าว
ได้เห
เขาเต้นได้แล้ว
ได้เหรอ
รอ
นะทั้งทั้งคุณหลีทั้งคุณออก็เต้นได้แล้วนะ
คะโอ้ อ่า
อุ้ยต้องรอดู
ถูกค่ะ
หนูหนูร้องผิดจังหวะเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูฝากติดตามหน่อยแล้วก็เต้นทิ้งท้ายหน่อยติ๊กถูกที่จะมีเต้นด้วยเออ
โอ
อ่ะฝากค้นเชียร์หน่อยเชียร์
อ่ะฝากก่อนว่าฝากเราสามคนแล้วสมิธก็ฝากเราวันนี้
อ่า
ได้ค่ะค่ะก็ฝากเพลง Verify ติ๊กถูกของพวกเราด้วยนะคะ สามารถชม เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ ซี เอช สาม Thailand Music แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชัน สาม plus ค่ะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ พวกเราก็มีคอนเทนต์ค่ะ ไม่ว่าจะ TikTok Instagram สามารถ lip sync หรือว่า cover เพลงพวกเราได้ค่ะ เพราะว่าเพลงพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นไวรัลอยู่สามารถมาติดตามกันได้นะ เดี๋ยวพวกเราจะแอบเข้าไปส่องกันค่ะ
มาจอย
ก็ฝากติดตาม BEC Music ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดเข้าไปดูใน YouTube ก็จะเห็นถึงความเป็นของตัวเราในวง Blyss จะมีการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เราจะได้โชว์ออกมาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ
ฝากงาน
ก็ อ่านอกจากผลงานเพลงของ BEC Music ก็อยากจะฝากงานฟุตบอลวันนี้ด้วยนะครับ รอดูพวกเราได้เลยทางช่องสามนะครับ วันนี้สี่โมงเย็นเปิดหน้าจอดูไว้เลยครับ ความสนุกรอคุณอยู่ครับผม
ใช่แล้ว
เต้นค่ะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยติ๊ก
แล้วเราอ่ะ
TikTok
แม่บอกนะ
TikTok ได้ใช่ไหม
อ่าได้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 
นะคะ
มาหนึ่งสองสามแม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารักพ่อก็ทักว่าเธอแสนดี พี่ก็บอกมาว่าคนนี้แหละที่เขากับเรา คอยดูแลกันแบบไม่พัก ไม่ให้รักก็คงจะยากจริงๆ เพราะทุกสิ่งที่เป็นเธอติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกทุกข้อเลย ได้
ประมาณนี้ค่ะ
Member ลับ
ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับเออเก็บ
มือถือนี้ลูกนะอ่ะเปล่า ต้องนี้ได้ต้องนี้มีความสุขครับเปลี่ยนท่าเลยเปลี่ยนท่าเลย